สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกๆ ท่านเลยครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเก่งอีกครับผม มื้อนี้จะพามาใส่เบ็ดพี่น้อง เป็นคลองส่งน้ำครับผม คลองอีสานเขียวครับ แต่เบิ่งทรงแล้วมันจะลงบ่ได้ครับนี่ มันหกโพด โอ้ อย่างหกเลยพี่น้อง จักจะแหวกลงจังใด ค่อนข้างยากครับนี่ อันนี้เป็นข้าวนาปังครับ นี่พี่น้อง ก็เลยว่าจะลงนี่แหละครับนี่ ร่องน้อยๆ นี่แหละครับ ยาวไปเลย มื้อนี้ก็เอาเบ็ดมา 50 หลังพี่น้อง เหยื่อเฮาก็มีสองอย่างครับมื้อนี้ เป็นเหยื่อลูกปลาเข็งน้อย แล้วก็ปลาหมึกแห้งครับ แต่ผมจะเอาเหยื่อปลาหมึกนี่ไว้ทีหลังครับ เดี๋ยวจะใส่ลูกปลาเข็งก่อน แต่บ่ฮู้ว่าจะได้ยามบ่พี่น้อง กลางคืน แต่มันก็บ่ห่างอยู่บ้านหรอกครับนี่ อันนี้ก็บ้านอยู่ฝั่งพุ้นครับ บ้านอยู่ฝั่งพุ้น อันนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกันครับนี่ จักจะได้ยามบ่พี่น้อง น้ำก็แห้งหมดแล้วครับ ข้าวเขาก็เกี่ยวหมดแล้ว ตรงนี้ก็เพิ่งเฮ็ดใหม่ครับนี่ เกี่ยวออกไปแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดนาปังใหม่ครับนี่ แต่ปลาหลายเด้อพี่น้องนี่ แต่ข้างเทิงนั่นเห็นเขาลงข่ายไว้อยู่ครับ ลงข่ายกักไว้ แต่ตอนผมมานั่นเห็นเขากำลังหว่านแหเลยพี่น้อง โอ้ แต่ปลาหลาย ปลาข้างล่างนี่ก็แห้งหมดแล้วครับ สูบใส่นากันหมดแล้ว โอ้ แต่ปลากดหลายเลยครับพี่น้อง ตอนผมมาที่ผมเห็นเขาหว่านแหแล้ว ปลากดมีโตงามๆ เลยครับ ตอนแรกก็ว่าจะมาใส่หมายนี่แหละพี่น้อง มาเบิ่งไว้อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วล่ะ ผมว่าจะมาใส่อีหลี แห้งหมดเลยพี่น้อง ดึงใส่นากันหมดแล้วครับ อันนี้ก็มากับค่ำแล้วพี่น้อง 5 โมงกว่าแล้วครับ อันนี้เขาก็ใส่ข่ายไว้ครับนี่ เอาพี่น้องบ่ไหลห่างไปลงปลากันเลย ครับพี่น้อง ก็ใส่แล้วครับ โอ้มืดค่ำพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อจะใส่แล้ว ก็เดี๋ยว มารอลุ้นกันครับ เดี๋ยวคืนนี้จะมายามให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ เนี่ยเขาก็จะเป็นเหยื่อปลาเข็งคนครับ เพราะว่า ได้ลูกปลาเข็งมา ก็จะใส่ก่อนแหละครับ เดี๋ยวเราชมครับคืนนี้ รอติดตามครับ เอาละพี่น้อง เดินกลับมาเอาแล้วพี่น้อง เดี๋ยว ล่ำแล้วพี่น้องล่ำแล้ว เดี๋ยวเด้อพี่น้องโอ้ มาดึงคักแท้ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย คล้องน้อยๆ แต่ผลงานที่ได้พี่น้องโอ้ตัวนี้ พี่น้องโอ้ยผลงาน คล้องนี้หน่อยได้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยครับคล้องนี้แหละ คล้องนี้หน่อยเบิ่งโต เอาหมานพี่น้องหมานละ เก็บก่อนครับพี่น้องเก็บก่อน มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง โอ้จนขั้นจมน้ำพี่น้อง แม่นหยังล่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ โอ้ยปลาตัวนี้พี่น้องโอ้ พี่น้อง <laughs> ปาด โทษโทษโทษ เบิ่งมือผม พี่น้องเบิ่งมือ โอ้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ปลา ใส่พี่น้องเลย ตัวนี้ น่าจะได้ครับครึ่งโล น่าจะได้อยู่อ้วนตึบ เอาพี่น้องเก็บก่อนพี่น้อง โอ้พี่น้อง ผมว่ามันโมเมนต์ครึ่งโลแล้วมันใส่โลแล้วล่ะนี่พี่น้อง เกินครึ่งโลอีกแล้วครับ น่าจะได้6 ขีด 7 ขีดหมดแล้วพี่น้องโอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง ไปเดินกลับรถก่อนพี่น้อง ไฟบ่ได้เอามาครับ เดี๋ยวค่อยมายามพี่น้อง ระหว่างเดินกลับกะ เดี๋ยวจะเบิ่ง ไปนำพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว โอ้ ไฟก็บ่ได้มาพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย ไซส์โลหนักกว่าเก่าว่ะที่นี่ ปาด ไซส์โลกว่าเก่า เบิ่งแขนพี่น้อง โอ้ย โทษเด้อพี่น้อง กล้องก็บ่ค่อยชัดปานใดดอก ปาด คักแน่แท้พี่น้อง ไซส์โลครับตัวนี้ โอ้ ถุงก็บ่ได้มาได้พี่น้อง โอ้ กำบ่หุ้มพี่น้อง ไซส์โล ไซส์โล เอาเก็บก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิตกน้ำตกท่าไปยากอีกพี่น้อง ครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวเอาปลาหมึกไปเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ แต่ยังบ่ได้ยามดอกพี่น้อง เอาปลาหมึกไปเปลี่ยนเหยื่อก่อน เพราะว่าตอนเดินมานั่น เอา อันนั้นคือไปพันจังซั่น ตอนเดินมานั่นมันเหยื่อหมดหลายหลังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนจักหน่อยก่อนครับ แต่ก็ยังบ่ได้ยามดอกพี่น้อง เดี๋ยวดึกๆ แน่ สัก 4-5 ทุ่ม เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งครับผม เดี๋ยวถ้าหลังใดมีดึงมีถืก เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลากดไซส์งามๆ พี่น้อง ปลากด ปลากิด ปลาเข็ง เอา เก็บก่อนพี่น้อง เก็บก่อน เบิ่งหลังนี่พี่น้อง โอ้ โอ้ ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ พี่น้อง ตัวใหญ่เลย ปลากดครับ ขอโทษขออภัยพี่น้อง สายบัง ตัวบักใหญ่เลยครับ ปลากด มากินปลาเข็งพี่น้อง แต่เหยื่อปลาเข็งหมดแล้วล่ะครับ ก็เลยลองเป็นเหยื่อปลาหมึกบัดทีนี้ อันนี้ยังไม่ได้ยามเลยพี่น้อง มาเปลี่ยนเหยื่อเพราะว่าขาเดินกลับนั่น ตอนใส่แล้วเดินกลับนั่น เหยื่อมันหมดหลายหลังพี่น้อง ก็เลยไปเอาปลาหมึกมา นี่ขนาด <laughs> เดินมาเปลี่ยนเหยื่อซื่อๆได้พี่น้อง ยังไม่ได้ยามหรอกครับ มันบ่ได้ยามหม่องใดติ มันก็ซ้ำยามติพี่น้อง <laughs> มันเพิ่งหัวค่ำอยู่พี่น้อง เอา เดี๋ยวใส่เหยื่อหลังต่อไปครับ หลังนี่ โอ้โห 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 เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย หัก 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 เดี๋ยวคันจะหักพี่น้อง โอ้ ใส่โลเลยบัดทีนี้พี่น้อง ปาด เดี๋ยวให้เบิ่งคักๆพี่น้อง ตัวนี้ โอ้โห โอ้ ใส่โลพี่น้อง น้อยไปเลยมือผม <laughs> มือผมนี่น้อยไปเลยพี่น้อง โอ้ กำปั้นผมนี่น้อยไปเลยครับ เอาเก็บก่อนพี่น้อง เอาเก็บก่อนพี่น้อง เก็บก่อน มันจะใส่ถุงไหนบ่ล่ะ มันก็ถุงหน่อยแท้บัดทีนี้ ให้ลองเทียบเบิ่งพี่น้อง โอ้ย มันจะใส่ได้พี่น้อง เอาใส่ไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่กระชังอยู่หม่องพักพุ้นละ ปาด หลังนี่คือมาคักแท้ พี่น้อง เดี๋ยว หลังนี่มันคือมาดึงคักดึงแน่แท้ โอ้โห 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ โตงามอยู่ครับ ใส่งามอยู่ ใส่งามอยู่ โอ้ ใส่งามอยู่ครับ เก็บก่อนพี่น้อง ถุงก็เต็มแล้วพี่น้อง หลังต่อไปพี่น้อง โอ้ ยังใส่บ่แล้วเลย นี่อะ เบิ่งหลังนี่เด้อ โอ้โห โห มี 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 มีพี่น้อง มี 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 มีอยู่ มีอยู่ โอ้ มาแล้วพี่น้อง โตงามอยู่ครับ ใส่กำลังแดดเดียวพี่น้อง โอ้ย ถุงก็เต็มพี่น้องเอ้ย เต็มถุงแล้ว บ่แม่นเว้าเล่นเด้พี่น้อง เต็มอีหลีเด้นี่ครับ โอ้ อันนี้ยังไม่ได้ยามเลยพี่น้องว่าเปลี่ยนเหยื่อซื่อ มันก็ซ้ำขยามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว กลางคืนก็สีมาอีกรอบนึงพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเบิง จะเบิงเหยื่อ ปลาหมึกแห้งพี่น้องว่ามันจะทำงานบ่ เบิ่งหลังนี้พี่น้อง มันคือกระเดิบกระเดิบอยู่ ปลายังล่ะ มีอยู่พี่น้องมีอยู่ กระเดิบกระเดิบอยู่ เดี๋ยวพี่น้องโอ้ยตกน้ำ โอ้ โอ้ ปลากดพี่น้อง โอ้มันไปพันกิ่งใหม่ โอ้ปลากดหลายพี่น้อง แต่น้ำมันยังมาอยู่พี่น้อง น้ำเขายังปล่อยอยู่มันไหล เอา ถุงก็เต็มพี่น้อง ใส่บ่ได้ละเอายังพอได้อยู่หรอก เก็บก่อนพี่น้อง ครับพี่น้อง งานเขาล่ะพี่น้อง โอ้ เสียดายปลาแท้เนาะบัดทีนี้ งานเขาหยังติ สาวสันโทรมาบอกว่าบ่สบายพี่น้อง โอ้ปลากำลังกินพี่น้องเอ้ย มา หนักเตอเลยพี่น้อง โอ้ ผมว่ามี10 โลขึ้นนะพี่น้อง โอ้ตาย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  ให้เบิ่งชัดๆพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง อาจจะบ่ชัดดอกพี่น้อง มาเสียดายแท้น้องบัดทีนี้ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งครับ มีแต่ไซโลพี่น้อง นี่ ไซโลเลยนี่ตัวใหญ่กว่าหมู่พี่น้องโลกลัวพุ่นละ โอ้ยพี่น้องมาเสียดายแท้เนาะบัดทีนี้ปลากำลังกิน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเบิ่งนาฬิกาก่อนมันจักโมงจักยามละ เพิ่งใส่ไปหัวค่ำนี่ ก็เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปครับ ยังไม่ได้ยามเลยพี่น้อง ทุ่ม 44พี่น้องโอ้ย โอ้อันนี้ก็ คอมเมนต์มาก็ยังไม่ได้อ่านเลยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อครับ <coughs> ก็ พยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่เขามาติดตาม รับชม ช่องบ่าวเก่งเนาะครับ โอ้ยเสียดายเลยพี่น้องเอ้ยว่าที่นี่ สาวสันกับบ่สบายโทรมา ก็ต้องกลับแล้วพี่น้อง โอ้ยมาเสียดายปลาแท้เนาะ ปลากำลังกินดีๆพี่น้องเอ้ย แต่ก็ ต้องเบิ่งกันแพ่งกันก่อนละพี่น้อง เรื่องหากินหาอยู่นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปสรุปยอดให้เบิ่งตอนเช้าพี่น้อง เพราะว่า กลางคืนอาจจะมองบ่ชัดดอกพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งตอนเช้าเลยครับว่ามันจะใหญ่ขนาดใด หมายเฮาคล้องน้อยๆพี่น้องบ่ได้ถ่ายหมายให้เบิ่งนำ เสียดายพี่น้องเอ้ย งานเข้า บ่เป็นหยังพี่น้อง โอกาสหน้าเดี๋ยว จะมาซ้ำหมายให้เบิ่ง โอ้ นี่ลูกปลาเข็งหน่อยล้วนๆเลยพี่น้อง ปลากดนี่ก็ได้ปลาหมึกแห้งมาเป็นบางส่วนพี่น้อง เอาเป็นว่าเดี๋ยว เก็บเบ็ดกลับพี่น้อง ทุ่มกลัวๆ2 ทุ่มนี่ละพี่น้องเก็บแล้วกันน่าจะ2 ทุ่มกลัวๆนี่ละ บ่ไกลดอกครับ ห่างจากบ้านผมอยู่นี่ก็ ฝั่งตรงข้ามครับประมาณ2 โล รวมยูเทิร์นแล้วพี่น้อง <laughs> คร่าวๆ เอาพี่น้องเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับ <coughs> โมเมนต์ไปทางเขาหรอบ่พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าพี่น้อง เดี๋ยวเช้าสรุปยอดให้ พี่น้องได้เบิ่งครับ เดี๋ยวก็จะกลับไป ตอบคอมเมนต์ของ FC เนาะพี่น้องเนาะ ที่เขามารับชมและติดตาม ก็ฝากช่องน้ำเด้อครับ ฝากช่องบ่าวเก่ง หาอยู่หากินน้ำสักคนพี่น้อง ครับผมคลิปนี้ก็ เดี๋ยวพ้อกันตอนเช้าครับผม สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวเก่งตอนเช้าๆครับพี่น้อง นี่ครับผลงานเฮา ใส่โล่ครับ กับข้องหน่อยๆนี่แหละครับ รวมแล้ว10 กว่าโลครับ เสียดายครับ เพราะว่า บ่ได้ ใส่ หมดคืนเนาะพี่น้อง บ่ได้ เพราะว่าใส่ แป๊บเดียวก็ ต้องเก็บเบ็ดกลับมาครับพี่น้องเพราะว่า <laughs> สาวสันบ่สบาย ก็เลยต้องกลับก่อน อันนี้ครับผลงานเฮา มีแต่บัก ใส่ยักษ์เลยพี่น้อง ครับผม คลิปนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับ ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้นำแน่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ไปแล้วคุณ <laughs> คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ